สวัสดีค่ะ ข้าวมันไก่ตอนค่ะ อร่อยนะคะ ทำกินเอง น้ำจิ้มก็ทำเอง นักเลงพอ เบื่อตำบักหุ่งแล้วสุเจ้า น้ำจิ้มฉ่ำๆเลยนะคะ ราดแบบฉ่ำๆเลย ข้าวก็หอมหอมสุเจ้า โอ้ย อื่นน้ำลายบ่ หอมหอมไหม แต่กี้ข้อยเฮ็ดงานอยู่ร้านข้าวมันไก่เด้ ร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ต้นหอม น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ ไม่ได้ชมนะ จริงๆ อร่อยมาก